แซ่บๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดี เอฟ ซี มื้อนี้สิก้อยปลาสู่กินนะบัดนี้ไปลงมดแดงก่อน ไปครับหัวหน้าสิงห์มื้อนี้ไปเอาไข่มดแดงก่อนนะเข้าป่าได้บัดนี้กับหัวหน้าสิงห์เพิ่นเนี่ยเอามดแดงก่อนก้อยใส่มดแดงสมเด้อพี่น้องมันจึงแซ่บเด้เด้แม่นบ่หั่น
นี่นี่
โอเคเอาใส่ไปจัดการเฮ็ดวิธีหาวิธีทางขึ้นเฮาบาดนี่เด้อความลำบากลำบนได้คันจะกินแซ่บๆแล้วต้องเฮ็ดวิธีนี้พี่น้องเอ้ยมดแดงสมนี่มันมีหลายประเภทเด้อคันทั้งมดแดงสมอยู่ใกล้วิดขี่แล้วจะเอามาเฮ็ดกินได้พี่น้องมันกินบ่ลง
เร็วเร็ว
นั่นหัวหน้าเฮาถ่าแหละฮะ
นี่นี่นี่
อาสิมึงมึงคูใส่เออเออเยอะขูลงขูลงเออเออไปหังไหมหังไหมหังไหมสันสันวับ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 โอ้ยเสียดายที่สิงเลยโอ้พี่น้องเลยโอ้ไข่พร้อมเด้อนี่พี่น้องเลยมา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 ล้างเมียนก่อนโอ้แม่เป้งคักอีหลีสิงเลยโอ้ยแม่เป้ง
ไม่เปลี่ยนครับครับ
เออมีแต่แม่เป้งพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยว่าน่ะสิงเฮาเฮ็ดโอ้ปั่นขั้นขี้กากบาดนี่ <laughs> เอาเอารูปไปกูเนี่ยนี่แขนนี่สิโอ้ย
โอเล่โอเล่
โอ้ย
ลายห้างใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยพูด
ข้างไงข้างไง
เออ
โอ้แม่เป้งเต็มทีเลยสิงนี่
โอ้ไม่เป้งแล้วขา
เออ ตัวนี้แหละนี่ได้เรื่องแล้วแหละนี่ส่วนเล่าๆเฮาแหละพี่น้องเอ้ยนี่กินแบบบ้านป่ากินแบบแซ่บๆนี่นี่
นี่นี่
ฮะเอาใส่อีกก่อน
โอเล่โอเล่
เออยังบ่โอ้มีแต่แม่เป้งโอ้โถสิงเอ้ย
ไม่เป้งโอเล่โอเล่
โอเคโอเคโอเล่โอเล่คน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 เอ้าขักหลายขักหลายเบิ่งแน่เบิ่งแน่อู้สุดยอดพี่น้องเลยซิกซิกแบบเฮาผัดเออเออเอออย่าเอออย่าอย่าเฮ็ดแนวนั้นล่ะนี่ไปย่างขึ้นเลยเฮาเจอหัวหน้าสิงเฮ็ดเวียก
โอเล่โอเล่ สุดยอดสุดยอด
<laughs> ทนบ่ได้หัวหน้าสิงว่าเป็นแนวใดนี่เด้อพี่น้องเอ้ยวิธีกินมันจึงแซ่บคันเฮาเฮ็ดแนวนี้เดิมๆความอุดมสมบูรณ์อยู่บ้านเฮามันหลายเฮาต้องเฮ็ดแบบธรรมชาติกินกับธรรมชาตินะก้อยใส่มดแดงเพิ่นว่าก้อยปลาใส่มดแดงก็สุดยอดแต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะมักหลายใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อมักเผ็ดนี่แซ่บแท้ๆเด้อนี่เด้อเจ้าเอ้ย เฮ็ดก้อยปลานี่เขาจะเฮ็ดโลดแหละปรุงโลดตักโลดกินโลดบ่ได้เขาต้องมักปลาแดกเป็นนัวก่อน
นั่นนั่นบอก
เออ เอามาปลาแดกเป็นนัวไว้แล้วมันจะแซ่บนัวขึ้นได้สุเจ้าได้
ไม่ได้ทางเดียว ใช่
ไปช่วยอยู่พี่น้องเลย
แซ่บ ซื้อบ้านก็สองแสนห้าแล้ว แต่สามสิบบ่
เรียบร้อยพี่น้อง ยังแต่หอมบานี้ไว้หอมได้พี่น้องได้บานี้ อ่าหอมเหนียวใส่หลายๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ก็เอาขี้ไข่
เอ้ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
มันหักหม่องใดว่าเอาโห้ยสอง
อ่า
คือบ่เห็นมันสิ
อ่ะโอเค เรียบร้อย บานี้ ส่วนที่เหลือนี่เอาเมียนใส่ต้ม ต้มหัวปลาส่วนกระโต
นี่นี่ล่างตัวนี้ไปใส่ต้มมัน
ซีนเลย ซีนอยู่ในกระโตเลยแม่นเฮาเอามาเฮ็ดก้อย
มา
ก้อยปลาเสียบแซ่นี่สุเจ้าอย่าสู่เฮ็ดอันให้มันเป็นน้ำเด้อสุเจ้าเด้อ
เดินมา ผ่านมาอย่าผ่านก็ได้
เพราะว่าคันก้อยดิบเป็นน้ำเลยมันคือแกงปลาดิบ เขาต้องเห็นมันเป็นผงๆแน่นี่แหละพี่น้องนี่ ข้าวคั่วนี่เฮาบ่ต้องใส่หลายใส่น้อยหนึ่งเด้อ ข้าวคั่วเด้อ ให้ใส่น้อยหนึ่ง แซ่บๆพี่น้องเห็นไหมซิมซิมขออนุญาตซิมเด้อพี่น้องเด้อสิซิมให้เบิ่ง ซิมอันนี้แม่นสะเอื้องกลางอีสังเกาะ เขาเขาเอิ้นอีสัง จองเออจองกลางเด้อจองกลางขอซิมก่อนเอากล้อง
กลางโอ้บ่จักคน
เอาจองกลางนี่แหละซิม
บ่จักคนจ้องคนสั่น เสียผ้ายัง แซ่บบ่
ได้บ่
สุดยอดรสขันงอสง่าสยาง สง่าเด่นจำปาลงมือเลยแซ่บรส
จะส่งแสบเนาะ
โฮเลโฮเล
โฮเลโฮเล
พอแล้ว
แซ่บ